มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ตักใส่จานเสิร์ฟแล้วเด้อทุกคน หอมๆเลยค่ะ ต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ เรามาดูหน่อไม้กันค่ะทุกคน ว้าว หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้กิมซุงค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ตุง ลูกน้องเอามาให้หน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็สิต้มน้ำทิ้ง แล้วก็ซื้อหมูสามชั้นมาต้มค่ะ ใส่รากผักชี แล้วก็กระเทียมพริกไทยดำค่ะพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสเนาะ ต้มจืดหน่อไม้ค่ะทุกคน รอให้หม้อเดือดค่ะพี่น้อง ต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่งนะจ๊ะ จะได้อร่อยค่ะ เมนูโปรดค่ะทุกคน ตำสามเกลอใส่พี่น้อง รากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยขาวค่ะ พริกไทยเม็ด หอมๆค่ะ สามเกลอ ต้มน้ำซุปหอมๆ หั่นหมูเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หมูสามชั้นตอนใหญ่ๆ แล้วก็สามเกลอ น้ำตาลทราย ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาแท้ค่ะพี่น้อง รอต้มกันเลยค่ะ ต้มหน่อไม้ค่ะทุกคน ต้มแล้วค่ะทุกคน ปรุงแล้วนะ ตามที่น้ำอ้อยบอกค่ะ แล้วก็เติมน้ำอีกเทื่อนึงก็ทานได้แล้วค่ะทุกคน เมนูฮิตประจำบ้านค่ะ ต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ สุดแซ่บๆของบ้านเราเองค่ะ อยากกินแบบไหน จัดรสชาติแบบนั้นค่ะพี่น้อง น้ำอ้อยหั่นหมูตอนใหญ่เนี่ยนะจ๊ะ ในที่สุดก็เซาแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อคืนทานไปแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เรากินประมาณ <laughs> 2 ทุ่มค่ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าฮ้องนำเนาะค่ะ ฟ้าแลบค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มหน่อไม้อร่อยๆทุกคน ไว้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณหน่อไม้นะคะ ขอบคุณหน่อไม้เนาะค่ะ ตัดมาฝากค่ะ หน่อไม้ไผ่ตง บ่แม่นกิมซุงค่ะทุกคน หอมมาก เด้งๆ เด้งๆ มากินต้มจืดหน่อไม้นำกันเด้อจ้า น้ำอ้อยสวัสดีจ้าทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย